อ่ะสวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการรวมไฟล์นะครับ เป็นไฟล์เอกสาร Word หรือ เอ่อหรือ พี ดี เอฟ ซึ่งปัญหาหลายๆคนที่ใช้งาน ในการทำเอกสารนะครับจะเป็นการทำเอกสารอะไรก็ตามเป็นรูปเล่ม โดยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะทำเป็น เป็นเอกสารแยกไฟล์กันอาทิเช่นนะครับของผมตรงนี้ ก็จะมี อยู่สามเรื่อง นะครับ อยู่สาม สามบทนะครับสามบท ซึ่งทั้งสามบทนี้อยู่ภายใต้ เรื่องเรื่องเดียวนะครับหนึ่งเรื่องก็จะผมจะแบ่งเป็น บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อง่ายต่อการ แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราทำงานใน Microsoft Word อย่างนี้นะครับ ผมจะเปิดไฟล์ให้ดูนะครับ ถ้า เราทำงานใน Microsoft Word นะครับ ซึ่งจะเวอร์ชันไหนก็ตามนะครับมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่า เราทำงานใน Microsoft Word เราทำหลายหน้าอ่าหน้าหนึ่งถึงหน้าหนึ่งร้อยอย่างเงี้ย ทั้งหมดมีสิบบท อ่าอาจจะ ร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรประมาณนี้ถามว่า โอกาสของไฟล์นั้นที่เราทำงานนี้ ถ้าไฟล์นั้นมันพัง ถามว่าทั้งสิบบทนั้นไปด้วยกันไหม ก็พังทั้งสิบบทเช่นกันนะครับ อีกอย่างการจัด หน้าเอกสารก็ ค่อนข้างที่จัดจัดยาก การหาช่วงของบทก็ถ้าใครไม่มีเทคนิคในการค้นหา ไม่มีเทคนิคในการใช้ Microsoft Word พอก็อาจจะเป็นการยากในการจัดเอกสารนะครับ ฉะนั้นเลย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 เป็นประเด็นว่าส่วนใหญ่เขาทำเอกสารเขาก็จะนิยมทำเป็นหมวดหมู่ เป็นบทกัน แต่ปัญหา มันไม่จบอยู่ตรงนั้นนะครับมันง่ายตรงที่ว่าเราทำเป็นหมวดหมู่เวลาเราแก้แล้วก็แก้เป็นหมวดหมู่ใครเป็นหมวดหมู่มัน เป็นห้องใครเป็นห้องมันนะครับ มันง่ายแต่ปัญหาคือว่า เอ่อเวลาเราจะปริ้นงาน มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางคนคือจะปริ้นหน้าหลัง สมมุติผมปริ้นหน้าเนี้ย ถามว่าถามจริงๆตอนนี้หน้ามัน มันเรียงกันอยู่ไหม ไม่ครับตอนนี้คือ ไฟล์ สามจุดสี่ ผมนี้ป สามจุดสี่ นี้อาจจะหน้าหนึ่งถึงหน้าสิบป สามจุดห้า อาจจะเป็นหน้าสิบเอ็ดถึงหน้าห้าสิบป สามจุดหก อาจจะเป็นหน้าห้าสิบเอ็ดถึงหน้าหนึ่งร้อย ถามว่าเวลาปริ้นงานออกมาจริงๆเนี่ย มันจะต่อเนื่องกันไหม ต่อเนื่องครับถ้าเราปริ้นหน้าเดียว แต่ถ้าเราต้องการประหยัดกระดาษต้องการทำเป็นรูปเล่มต้องการปริ้นหน้าหลังอะ จะทำยังไง นะครับ ฉะนั้นวิธีทำก็คือ โอเค เราทำเป็นหมวดหมู่นี้ถูกแล้วนะครับ เพื่อง่ายต่อการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขนะครับ เวลามันพังมันก็พังไปเฉพาะไฟล์ใครไฟล์มัน โฟลเดอร์ใครโฟลเดอร์มันนะครับ อีกอย่างเวลาทำงานนะครับ แนะนำว่าให้สำรองงานไว้ด้วยนะครับ อย่าไว้ใจว่า งานที่เราทำมันเป็นคอมพิวเตอร์ก็จริงนะครับ แต่คอมพิวเตอร์บางครั้งก็ เป็นตัวดีนะครับ ก็คือวันนี้ งานปกติพรุ่งนี้อาจงานเราอาจจะพังก็ก็ได้นะครับ ก็ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็แนะนำก็คือสำรองงานตัวนี้ก็ไว้ที่อื่นด้วยนะครับ เวลาทำอะไรนะครับ คลิกขวา Copy ไปวางที่อื่นที่ใดอื่นอย่างเงี้ย นะครับ เอาละมาเข้าเรื่องครับ วัตถุประสงค์ของของ ของผมตอนนี้คือ เพื่อที่จะขจัดปัญหาว่าโอเค เราทำงานเป็นบทอย่างเงี้ย อ่าตอนนี้บทที่หนึ่งอาจจะมีหน้าที่หนึ่งถึงหน้าหนึ่งร้อยบทที่สองหน้าสองร้อยหนึ่งถึงหน้าสามร้อย บทที่สามคือหน้าสามร้อยหนึ่งถึงหน้าสี่ร้อยอย่างเงี้ย ถ้ามันอยู่ในไฟล์เดียวกัน รับรองว่าจัดยากนะใช่ไหมครับเราก็เลยทำบทอย่างนี้แต่ปัญหาคือตอนเราปริ้น มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่า เราปริ้นหน้าหลังมันจะปริ้นยาก แต่ถ้าปริ้นหน้าเดียวมันจะปริ้นง่ายคือปริ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าปัญหาคือมันเปลืองกระดาษ นะครับถ้าพูดจริงๆก็คือ สามร้อย สี่ร้อยหน้าอย่างนี้ก็ เป็นริมนะครับหมดกระดาษเป็นริมเลย แต่ถ้าเราปริ้นหน้าหลังอย่างน้อยก็ อาจจะแค่ครึ่งริมนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าประหยัดได้เยอะพอสมควร แล้วเราจะแก้ปัญหา การปริ้นจากหน้าเดียวเป็นสองหน้าได้ยังไง เอาล่ะครับเข้าเรื่อง คราวนี้ก็คือเราต้องใช้โปรแกรมช่วยนะครับหนึ่งก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คือโปรแกรม Do พี ดี เอฟ นะครับให้ลงโปรแกรมนี้นะครับติดตั้งโปรแกรมนี้ อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรม พี ดี เอฟ Converter Merge นะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่ช่วยประสาน หรือโปรแกรมที่ใช้ในการแปลงนะครับ ไฟล์ Word เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือไฟล์ พี ดี เอฟ มาเป็นไฟล์ Word นะครับซึ่งแล้วแต่เวอร์ชันนะครับแต่เวอร์ชันนี้คือ ผมจะใช้ ในการรวมผมไม่ได้ใช้ในการแปลงครับ ผมจะใช้โปรแกรม Do พี ดี เอฟ ในการแปลงเอกสารไฟล์ Word เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ จากนั้นก็ใช้โปรแกรม พี ดี เอฟ Converter นี่นะครับในการรวมหน้าเอกสารให้เป็นหน้าเดียวกัน นะครับเขาทำกันยังไงมาดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ลงโปรแกรมทั้งสองตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการติดตั้งโปรแกรมนั้นก็ไปดูวิดีโอของผมที่เคยอัดไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่การติดตั้งโปรแกรมนั้นไม่ไม่ได้ยากนะครับเราก็แค่ไปหาไฟล์ชนิดของไฟล์หาคำว่าแอปพลิเคชันแค่นั้นนะครับก็ดับเบิลคลิกเล็กๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าอยากละเอียดก็ไปดูที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับไปดูวิดีโอที่ผมเคยเคย เคยสอนหลักการติดตั้งโปรแกรมก่อนหน้านี้ เอาละครับ ตอนนี้ผมติดตั้ง สอง โปรแกรมนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้เตรียมเอกสารไว้ หนึ่งเรื่องนะครับ มีอยู่ สาม บท วิธีแรกนะครับ ให้เราไปแปลงไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ก่อนนะครับ ผมเข้าไปที่บทที่หนึ่งนะครับ ให้เรากด เอฟ สอง นะครับ แล้วก็กด คอนโทรล ซี เพื่อ Copy ชื่อไฟล์นะครับ เวลาการตั้งชื่อไฟล์ควรจะตั้งจาก ตัวเลขที่น้อยไปหาตัวเลขที่มาก หรือพยัญชนะจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ตามนะครับ ควรจะจากเลขน้อยไปหาเลขมาก หรือจาก น้อยไปหามากนะครับ จากพยัญชนะต้นไปหาพยัญชนะตัวสุดท้าย เวลามันเรียงหน้าหรือว่าเรียงเอกสารมันก็จะเรียงให้เราอัตโนมัติ มันก็จะง่ายนะครับ โอเค ตอนนี้ผมใช้ชื่อเดิมเลย ผม Copy แล้วเมื่อกี้คลิกขวานะครับ เมาส์แล้วก็ พิมพ์นะครับ แต่ก่อนจะพิมพ์ ให้เราไปที่ Start แล้วก็ไปที่ Device and Printer ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้แล้วก็ไปที่ Printer นะครับ ถามว่าไปทำไม เราจะไปเซต default นะครับ ให้เป็นโปรแกรมดู พี ดี เอฟ ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ เพื่อที่จะทำการปริ้น ไฟล์ Word ตัวนี้ให้ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไม่ได้ให้ออกมาทางเครื่องปรินเตอร์นะครับ ให้เราไปคลิกที่ Device and Printer นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ Set Default นะครับ เดิมทีมันอาจจะ Set Default ที่เครื่องปริ้นของเราอย่างนี้ ซึ่งถ้าเรากดพิมพ์เมื่อกี้ มันก็จะออกมาที่เครื่องปริ้นตรงนี้เลย ซึ่ง เราไม่ต้องการอย่างนั้น เราต้องการให้มันเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เราต้องเซตเป็น Default ที่เครื่องนี้นะครับ โอเคนะครับ เอาไว้ว่าเราเซตเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เรามากด เอฟ สอง ที่ไฟล์ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยนไฟล์ไหนก่อนได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่เรา เพราะว่าเราได้ตั้งชื่อเรียงไว้แล้ว คลิกขวาครับ พิมพ์ คราวนี้มันจะไม่ได้ออกทางเครื่องปริ้นนะครับ มันจะแปลงไฟล์ Word ตัวนี้ที่เราทำไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มันก็ถามว่าเราจะเก็บไฟล์ไว้ที่ไหน ก็เอาไว้ที่เดียวกันครับ เมื่อกี้ผมเอาไว้ที่หน้าจอนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้ แล้วก็ พยายามเอาไว้ที่เดียวกันนะครับ กับไฟล์ Word ที่เรา สร้างก็วางไป กด save นะครับ คราวนี้มันถามว่าเมื่อเมื่อเมื่อทำการแปลงเสร็จเนี้ยจะให้เปิดพวกนี้หรือเปล่าก็ผมติ๊กออกนะครับ แต่จะให้ใช้โฟลเดอร์โฟลเดอร์นี้อ้างอิง ทุกครั้งที่ผมเซฟมันจะยิงมาที่โฟลเดอร์นี้ตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้ มันก็จะไปมั่วนะครับ ไปที่ document ไปที่ไดอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผมตั้งไว้เรียบร้อย ให้เลือกเป็นคุณภาพสูงนะครับ ก็ตกลง พอตกลงระบบก็ทำการแปลงไฟล์ Word เป็น พี ดี เอฟ เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เปิดดูก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่ถูกแปลงเรียบร้อยแล้ว เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ตัวอื่นเหมือนกันครับ เราก็กด เอฟ สอง ครับ เป็นคีย์ลัดในการเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ด้านขวาไฟล์ แล้วก็สั่งพิมพ์ คราวนี้เราสังเกตว่าเราจะไม่ได้ไปคลิกหาอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมายังห้องที่เราระบุเมื่อกี้พอเราคลิกตัวนี้เมื่อกี้นะครับ มันก็ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่ file name ตรงนี้นะครับ Ctrl V วางลงไป แล้วก็ save นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกทุกบททุกโฟลเดอร์นะครับ โอเคนะครับผมทำให้ดูอีก แป๊บเดียวนะครับเราทำเป็นแล้วก็แป๊บเดียว วางนะครับ สามสี่ สามจุดห้า สามจุดหก เรียบร้อย มาที่ สามจุดเจ็ด อย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นแค่แนวทางเป็นแค่หลักการนะครับ ซึ่งจริงๆมันอยู่ที่ว่างานของท่านจะเป็นยังไงมากกว่า ตัวนี้ ผม แค่ทำเป็นตัวอย่างเท่านั้น ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเจอปัญหาอย่างนี้ เช่นเดียวกันนะครับ โอเค คราวนี้นะครับผมทำครบแล้วนะครับ สามจุดสี่ ถึง สามจุดแปด นะครับ บทอื่นผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ บทที่สองผมก็ทำอย่างนี้ไว้แล้วนะครับ คราวนี้ เราจะรวมนะครับ รวมไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ ให้รวมเป็นไฟล์เดียวนะครับ เพราะว่ามัน มันแปลงเป็น พี ดี เอฟ แล้วมันก็ไม่ต่างจากไฟล์ Word จะดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราสั่งปริ้นอ่ะดูนะครับ เราสั่งปริ้นอย่างเงี้ย มันก็จะถามเราอยู่ดีว่า จะปริ้นจากหน้าไหนถึงหน้าไหน จะปริ้นหน้าคู่หรือหน้าคี่ ใช่ครับปริ้นหน้าคู่หน้าคี่ แต่เวลาเข้าเล่มจริงๆมันไม่ใช่ ไม่ใช่ยังไงถ้ามันมีหนึ่งสี่ร้อยหน้า เราปริ้นหน้าคู่ เราปริ้นหน้าคู่เสร็จ แล้วก็ปริ้นหน้าคี่ มัน มันก็เป็นแค่เล่มนี้เล่มเดียว มัน ถามว่าส่วนพวกเนี้ย มันใช่เล่มเดียวกันกับเรื่องพวกนี้ไหม ใช่ ฉะนั้นมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ มันไม่ใช่คำตอบที่ถูก เพราะว่าถ้าเราปริ้นหน้าหลังเฉพาะตัวนี้ มันก็เป็นเฉพาะไฟล์นี้ แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือทั้งเล่มใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราต้อง ต้องเอาเนื้อหาทุกบทพวกนี้มารวมกันเป็นไฟล์เดียวนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มรวมในบทที่หนึ่งแล้วนะครับ บทที่สองผมก็รวมเสร็จแล้ว บทที่สามผมก็รวมเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวตีผมลบออกก่อนนะครับ คราวนี้ ผมจะต้องรวมไฟล์ทุกไฟล์พวกนี้ เป็นไฟล์เดียวทำไง คราวนี้ผมก็จะอาศัยโปรแกรมนี้นะครับ ผมลงผมติดตั้งไปแล้วก็คือตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมา จริงๆโปรแกรมนี้คุณสมบัติเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าแท็บนี้มันจะมีสองแท็บใช่ไหมครับ แท็บนี้จะเป็นการแปลงไฟล์ Word ได้หลายไฟล์อย่างเงี้ย ที่เดสก์ท็อปใช่ไหมครับ ก็จะเปิดให้ดูนะครับ ไฟล์ Word ได้หลายไฟล์อย่างเงี้ยของผมอย่างเงี้ย เปิดขึ้นมา แล้วก็แปลงเป็นไฟล์เดียวไปเลยนะครับ แปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์เดียวเลย ก็ได้นะครับ ง่ายกว่าที่ผมทำเมื่อกี้เลยซ้ำไป แต่ว่าปัญหาคือโปรแกรมมันจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเป็นตัวเต็มก็คือมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวไม่เต็มก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมปิดออกไปก่อนนะครับ คราวนี้ผมจะมารวม พี ดี เอฟ ที่ผมสร้างเมื่อกี้นะครับ ให้เป็นไฟล์เดียว ผมก็ไปเพิ่มไฟล์ พี ดี เอฟ เมื่อกี้นะครับ ก็ไปเลือกมานะครับ มันอยู่ในห้องไหนที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ คุมมาเลยครับ เปิด คราวนี้เราเลือกมาแล้ว เราลองอดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะเรียงให้เราอัตโนมัตินะครับ เพราะเราเราตั้งชื่อให้มันจากค่าน้อยไปหาค่ามาก สี่ห้าหกเจ็ดแปด เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็ถามว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหน ก็ควรจะเซฟไว้ที่เดียวกันครับ ผมใช้เลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เพราะว่ามันอยู่บทที่หนึ่ง ผมกดเซฟ แล้วก็ดูนะครับ ผมจะเอาไว้ที่นี่นะครับกดบันทึกผมตั้งชื่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ มาแล้วแล้วก็มันก็จะรวมไฟล์ทุกไฟล์นะครับ เป็นไฟล์เดียวนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีหน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่นะครับ เรียงให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็สรุปก็คือตอนนี้คือไฟล์ Word ก็แปลงให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็จะได้จำนวนตามที่เราเรามีไฟล์เอกสาร Word เท่าไหร่นะครับ เราก็มาเรียงแล้วก็มารวมกันเป็นไฟล์เดียว มันก็จะได้หน้าหนึ่งถึงหน้าสิบ หน้าหนึ่งถึงหน้ายี่สิบอะไรมานี้เฉพาะบทนี้นะครับ บทอื่นก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการ convert ไฟล์ทุกๆไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวอย่างเงี้ย พยายามตั้งชื่อเลขให้มันเรียงกันนะครับ จากน้อยไปหามากเห็นไหมครับ คราวนี้ผมทำครบทั้งสามบทแล้ว ถามว่าได้หนึ่งเล่มหรือยัง ยังนะครับ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ฉะนั้นก็รวมไปเรื่อยครับ ก็เราก็มารวมไฟล์แรกต่อนะครับก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็ ศูนย์ บทที่สอง ศูนย์ศูนย์สอง บทที่สาม ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็รวมครั้งเดียวเลยของทุกบท ผมเอาไว้ข้างนอกนะครับ ผมใช้คำว่า success นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึก โอเค ได้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ มันก็เมื่อกี้นะครับ เราเห็นว่ามีสิบหน้าใช่ไหมครับ ตอนนี้ได้ครบทุกหน้าแล้ว สามสิบสาม หน้านะครับ ก็มันก็จะเรียงไฟล์ให้เราอัตโนมัติอย่างนี้ คราวนี้เราก็สามารถสั่งปริ้นหน้าคู่หน้าคี่ได้แล้วครับ ก็สั่งปริ้นหน้าคู่หน้าคี่ สั่งปริ้นนี้เสร็จแล้วกลับกระดาษแล้วก็มาใส่หน้าข้างหลังนะครับ มันก็หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามก็จะเหมือนกับหนังสือทั่วไปนะครับ ก็นี่คือวิธีการรวมไฟล์นะครับ พี ดี เอฟ หรือไฟล์เอกสารในการสั่งปริ้นงานหน้าหลังนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประโยชน์นะครับ พอสมควร ผมก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ